เปิดเรตติ้งธิดาซาตานตอนจบบอกเลยงานนี้มีช็อก ได้รับความสนใจตั้งแต่รู้ว่าจะหยิบมาทำใหม่แล้ว สำหรับละครเรื่องธิดาซาตาน ละครดังระดับตำนาน เรื่องราวของพลังลึกลับ ดิน น้ำ ลม ไฟ ทายาทแห่งซาตานที่นำปลุกขึ้นมาอีกครั้ง สำหรับธิดาซาตาน รังสรรค์ผลงานโดย กันตนาออนแอร์ ทาง PPTV HD ช่อง 36 แสดงนำโดยสี่สาวต่างคาแรคเตอร์ ที่นำมารับตัวแทนธาตุทั้งสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ได้แก่ สกายมาเรีย เจสซี่ แอปเปิ้ล และเทีย ทวีพานิช ร่วมด้วยฟิลิป และนักแสดงอีกคับคั่ง ธิดาซาตานกลายเป็นละครที่แฟนในโซเชียลให้ความสนใจอย่างมาก ยิ่งใกล้จะจบเกิดปรากฏการณ์ละครดังเป็นพลุแตก แจ้งเกิดนักแสดงใหม่จนได้อย่างงดงาม ซึ่งเมื่อเปิดเรตติ้งตอนจบคว้าไปได้ถึง 0.1